อุ้ยรุนแรงซะด้วยเมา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 มามาว้าว
คำเตือน คลิปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่หล่อและเท่เหมือน KHOTRJAB CHANNEL ดูแล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
สวัสดีครับ อยู่กับผมจ๊าบและช่องโคตรจ๊าบ Channel ด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำตามคำขอนะครับ ที่น้องๆขอเข้ามานะครับแบบเยอะมากนะฮะผมก็เลยจะแบบว่าไม่จัดให้ไม่ได้นะครับ ทุกคนก็เลยต้องจัดให้สักนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็คือว่าวันนี้ผมจะมาแกล้งหื่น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 ใส่จ๋านะครับทุกคนหื่นหวานปากเลยเนี่ยหืม ก็ไม่พูดเยอะแล้วกันนะครับผมผมรีบร้อนนะครับ ตอนนี้กำลังร้อนเลยนะครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยแล้วกันนะครับผมก่อนจะไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง KHOTRJAB CHANNEL ด้วยแล้วกันนะครับผมไปแล้วครับชิรักทำอะไรอยู่
เล่นโทรศัพท์เอ้ยเล่นแพททำไมเนี่ย
เปล่าเขาก็หอมดีไง หอมไม่ได้เหรอ
แล้วเรื่องมาหอมทำไมล่ะจะกระจี
เอ้า ก็หอมปกติไหมล่ะไหนขอดม
เอ้ย
เออตัวหอมมากไหมดม
เอ้ย
ไหน ตัวหอมไง ดมก่อนดมหอมนิดหน่อยเป็นไรอะดมหัว
ไม่
ก็สระผมแล้วไม่ใช่เหรอ
เออรู้แล้วอะไรเนี่ย
ก็ขอดมหัวนิดนึง
ตรงที่ตัวไม่เป็นแบบ
ขอดมหัวเอาเดี๋ยวขอดมหัว
เชดโด
เป็นอะเป็นอะเป็นอะอะไร
ฟ้าไม่ได้มีอะไรโอ้โหตัวขอเล่นนิดเดียว
มันเล่นอะไรอย่างงี้เขาสิอยู่เธออะไรของเธอเนี่ย
ฮะ
อะไรเนี่ยเป็นไรถีบนะ
ยา
ถีบนะ
ยา
เออถีบนะอ้าวเตงเป็นไรเนี่ย
เคยอยากแกล้งเล่นเฉยๆอยากกินนมจัง
ฮะ
อยากกินนม
นมอะไร
อยากกินนมอ่ะ
อย่าเข้ามานะถีบจริงนะ เอ้
เอ้ยอยากกินนม
ย เอ้ย
โอ้โหโอ้ย
อย่าฉันเป็นอะ
อะไร อะไร
แล้วอะไรล่ะ
ไม่ได้จะจังนี่เขาจะเอานมข้นไปเทใส่นมปังกินเนี่ย เห็นไหมเนี่ย
เอา
ขอหอมหน้าผากทีหนึ่ง
ไม่เอา
หอมมากทีหนึ่ง
ไม่ เป็นอะไรเนี่ย ไม่เอาเป็นอะไร
ไม่ได้เป็นอะไร เมื่อคื ให้เขานวดขาให้
ไม่ต้องเป็นอะไร
เขานวดให้ไง
ไม่
ค่อนข้างเหม็น
ตัวเองจะมาทำอะไรแบบนี้เนี่ย
ออกมา
เธอ
นี่ขาคนหรือขาหมูหันเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่เอา เล่นอะไรเนี่ย
อะไรอะเดี๋ยวเขานวดหลังให้มาเห็นบ่นว่าเมื่อยหลังอยู่เวลานั่งทำงานให้เขาอะเร็วๆนอนหันหลังเดี๋ยวเขานวดหลังให้เร็ว
เอ้า
ๆเร็วๆหันหลังไว้นอนไป
นอนอะไรเรื่องข้างหลังก็พอ นวดผม
สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
อะไรของเองเนี่ย
อ๋อ ไม่เขาจะมันกดหลังไงอะเดี๋ยวเดี๋ยวเขานวดหลังไหล่ให้แล้วกันนะ
ไอ้เจ้า
หอมอะ
เดี๋ยวก็สอกเลย
อะไรมาอะนอนนอนนอน
ไม่เอาไอ้จ้าขนลุกหมดแล้วเนี่ย
นอน นี่ไง
โอ๊ยขนลุก
กอด
เธอเป็นอะไรเนี่ย
กอด
กอดอะไร
อยากกอดตัวเฉยๆ
ไม่ เป็นไรเนี่ยเขากลัวแล้วนะ
กลัวทำไม
ถีบอีกนะอะ
ขอกอดหน่อย
ไม่โอ้ยเธอน่ากลัวว่าไม่เอา
เอ้า ตัวกอดหน่อย
ไม่
กอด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 
เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ย
เป็นอะไร
โอ๊ยโอ๊ยเจ็บอะโอ๊ยเจ็บโอ๊ยเจ็บอะโอ๊ยเจ็บอะโอ๊ยเจ็บอะโอ๊ยเจ็บหัวอ๋อ
เป็นอะไร น่ากลัวว่ะไม่เอา
อะไรก็แค่หอมดมนี่เป็นไรอะฮะ ก็โอ๊ยโอ้โหอะไรวะ
มา
จุบหน่อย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 จุบโอ๊ยอุ้ยตัวไปไหนอะเอ้า
A few minutes later.
คุณทำไมไปนานจังอะจ๋ามายังเนี่ยอยู่ไหนไปไหนเนี่ย
ไอ้เธอมันคือนางแมวยุสวะไอ้เธอมันคือปีศาจหุ่นเซ็กซี่ เธอกินผู้ชายเป็นทหาร
อะไรวะเนี่ย
เนี่ย
โอ้ โห
อ้าวชอบไม่ใช่เหรอโอ๊ยรุนแรง
ว้าว อุ้ยรุนแรงซะด้วย เมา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 มองมาว้าวฮะอะไรอ่ะ
โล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 บโลบ
เอ้า
จะเอาที่มัดผม
เอ้า
ขวางทางอยู่ได้จะเอาที่มัดผมเนี่ย
ตบทำไมอ่ะ
ก็ขวางทางทำไมอ่ะเนี่ย ที่มัดผมอยู่ตรงเนี้ย เอียงขวาก็ไปทางขวา เอียงซ้ายก็ไปทางซ้ายอยู่นั้นน่ะ
เอาเอาเหรอ
อืมที่คาดผมอีกอัน
เอ้า อะไรวะ ไม่
ยังยังไม่หยุด
ไม่หยิบอะไรแล้วใช่ไหมโอ้โหตัวตบทำไมอ่ะ
มีอะไร มีอะไรจะสารภาพไหม
ทำไม
เขารู้นะ ว่าเองต้องแอบถ่ายคลิปอะไรเขาแน่เลย เพราะว่าทุกทีเธอไม่ได้เป็นแบบเนี้ย
เอ้า
ฮะ ไม่ได้แดกผมหรอก
ก็ค่ะก็ใช่ไง ก็คือเขาแกล้งอยู่ไง ถ่ายคลิปอยู่
เอาน่ะเขาว่าแล้วเขาก็ถึงไปเปลี่ยนชุดนี้มาไง
มันก็มีน้องๆขอเข้ามา นี่ไงกล้องอะเขาต้อนไว้หลังม่านนะ มันมีน้องๆขอเข้ามา อยากเห็นเราแบบอยากเห็นเขาทำตัวหื่นแต่ไงเขาก็เลยจะให้ แต่ก็เนี่ย
แต่เขารู้อยู่แล้วว่าไงเธอก็ต้องถ่ายคลิปว่าเธอไม่เคยมาหื่นอะไรใส่เขาแบบนี้ เขาก็เลยเปลี่ยนชุดมาให้มาแบบแกล้งตลกของเธอไง
เอออ่ะก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมนะครับ อยากให้เราแกล้งอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับผมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง
KHOTRJAB CHANNEL เลยนะทุกคน
เย้ว้าว.